จอดม้า
จอดม้าก่อน
เพราะว่าท่านได้ดมกลิ่นหรือเปล่านะท่าน
จอดม้าก่อนนะ
จอดม้าก่อนจอดม้าก่อน นี่คือการปล้น ท่านชื่ออะไรเนี่ย หืม
เออข้ามีนามว่าบอยจ้ะ
พูดดังๆสิ
บอยจ้ะบอยบอย
โอ้ บอยเหรอ
จริง
คนที่แล้วข้ายิงไส้แตกเลยล่ะข้าจะบอกให้เขาโกหกข้าเนี่ยข้าไม่ชอบคนโกหก
ๆโอ้โห
อืมทำไมท่านต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำขนาดนี้ล่ะท่านเดือดร้อนอะไรเหรอ
อ่าข้ากำลังเก็บตังค์จ้ะเพราะว่าอ่าข้าขาดขาดสนตังค์นิดหน่อย
โอ้ ท่านขัดสนเงินเหรอ
ใช่จ้ะข้าใช้ตังค์เก่งอ่ะ
อืม ไอ้ลองเต้นท่าระบำที่ห้าให้ข้าดูหน่อยทีถอยหลังไปหน่อย
โอ้โห
จะทำไม่ทำ
ทำจ้าทำจ้า
เอ่อระบำที่ห้า
เป็นอย่างนี้เหรอท่าน
ใช่ใช่โอ้โห
อันแรก
แน่นอนจริงๆ จังหวะนี้แหละอ่ะต่อด้วยระบำที่หก โอ้โหว่านอนสอนง่าย เอาละ
ว่าแต่พวกท่านต้องการอะไรจากข้าหรือ
จริงๆข้ากะจะมาปล้นอ่ะ กะจะมาฆ่าเลยแหละที่แรกอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
อืม
ฆ่าปนฆ่าน่ะ
อืม
ไม่เคยปล่อยให้รอด
เราจะยังไงกันกับพ่อหนุ่มคนนี้ดีเนี่ยพวกเรา
โอ้ไปหาปล้นคนอื่นแล้วจ้ะ
เคยโดนเคสปล้นแบบนี้บ้างแล้วหรือยังตั้งแต่อยู่เมืองนี้มา เอามาเขาไปขายดีไหม พวกเรา
โอ้โหมาข้าเพิ่งได้มาป้ายแดงเลยจ้ะ
ป้ายแดงเลยเหรอ
เออราคาดีอะสิ
อืมส่วนใหญ่โจรที่ท่านเคยโดนมาเนี่ยเขาโหดอำมหิตเหมือนพวกข้าไหม
อ่าเขาโหดแต่เขาแบบว่าให้ตังค์อ่ะ
โอ้เขาให้ตังค์เท่าไหร่
อ่าเขาให้แค่ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยเหรียญโอ
ให้อาหาร้ข้าใช่
แสดงว่าท่านไปโดนโจรกระจอกปล้นมานะสิ
โอ้โจรราคาถูกแย่จัง
อืมงั้นเอาไปสักห้าพันดีไหม
โอ้โหให้ก็เอาจ้ะ
แล้วเวลาท่านไปเจอโจรพวกนั้นก็บอกว่าก็เกทับไปเลยว่าพวกข้าเคยเออเคยปล้นท่านนะให้มาห้าพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าพวกมัน
มีอะไรจะเสนอนะ
ได้เลยได้เลยเสนอเสนอมาเลย
เอาหรือเปล่า ถ้าจะให้เอาท่านเอามีดไปสู้ไก่เข้
โอ้โห
สองตัวนะ
ใช่นะข้าจะให้ท่านไปสู้กับเทพอะ
จะ
อืม
ถ้าท่านชนะ
ถ้าท่านสู้ชนะ ถ้าว่าเราไม่ต้องถามเขาหรอกเราจับเขาไปเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเจ้าตาย
ได้เลย
ไม่งั้นวันนี้เป็นวันตายของเจ้าแน่ๆเขาจะบอกให้อย่าตุกกระติก เราจับตัวเขาไปเลยดีกว่า
ไม่นะ
ไปนะท่าน
เดินไปขึ้นเกวียนดีๆนะ
อย่าโดดลงเกวียนนะท่าน
โอ้
ท่านลงมาเลยนะ
อืมลงมาจากเกวียน
ไปจ้ะ
เดินไปดีๆเดินไปด้านหน้า
ซ้ายนะ เห็นหรือยังล่ะไอ้ตา
มันจะแง่มแล้วนะ
ไม่เห็นหรือไงพ่อหนุ่มนุ่นน่ะ วิ่งจนจะเหยียบอยู่แล้วนั่นน่ะ อ่ามันต้องอย่างนั้นสิ
เออ
ใช้ได้ฝีมือใช้ได้จริงๆเลย
ไอ้หนุ่มคนนี้มันใช้ได้จริง
เออเราเลือกคนมาไม่ผิดนั่นเนี่ย แต่อย่าตายนะถ้าตายแล้วข้าปล่อยไว้ที่นี่แหละ
ๆต้อนมันไว้ต้อนมันไว้
อืมฝีมือดีจริงๆเลยใช้ได้เลยนั่นเนี่ย
เออ
มันไปไหนแล้วนะ
แล่เนื้อ แล่เนื้อมันมาด้วย
แล้วเนื้อมันมาสิ
อืมเยี่ยมถือว่า
เรียบร้อยจ้ะ
ถือว่าตัวแรกผ่าน ตรงนู้นเลยลานลานโล่งๆอ่ะเข้าไปล่อมัน
ต้อนไปให้แล้ว
นี่ละเอาตัวนี้ละ พร้อมแล้วเข้าไปลุยกับมันเลย เดินหน้าเข้าไปประชิดตัวมัน ให้ตายสิเร็วๆเข้าสิ วิ่งกวดตามมันไปสิ ปืนเจ้ามีประสิทธิภาพแค่นี้หรือ เข้าไปยิงประชิดตัวมันเลย
ตายแล้วนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บททดสอบสุดท้ายนะเจ้าหาวิธีแล่มันแต่ข้าจำจะไม่บอกว่าต้องแล่ยังไง
ใช่หาวิธีแล่มันซะ
โอ้ข้าเจอแล้วล่ะ
อืม เยี่ยมยอดมาก เยี่ยมมากถือว่าทำได้ดี
โอ้ ว่า
ท่านผ่านการทดสอบแล้วนะ
อืมพวกเราพวกพวกเราจะเอายังไงกับชายผู้นี้ดีเนี่ย
เออ
จะปล่อยเขาไปแบบง่ายดายหรือว่าจะฆ่าเขาทิ้งดี งั้นมารับรางวัลปลอบใจจากพวกข้าก่อนดีกว่าไหม
โอ้ได้เลยจ้า
อ่ะข้าให้ไปแล้วนะ
โอ้ขอบใจมากจ้า
อะไรอะได้อะไรอะได้อะไรกันบ้างน่ะ
อ่าข้าได้ตังค์จ้ะ
ได้ตังค์ไปเท่าไหร่หรือ
อะไรนะ
อ่าห้าพันเหรียญ
นี่โจรห้าร้อยแล้วน่ะ
โอเค แล้ว
โอ้ขอบใจจ้า
ฝากเจ้าไปบอกไอ้โจรห้าร้อยที่เคยปล้นเจ้าด้วยนะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวข้าไปบอกมาเลย
อืม อืมเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้
โอ้ข้าก็ได้ รู้เยอะนะ
อืมก็ขอให้เจ้ามีความสุขแล้วก็สนุกกับเมืองนี้นะ
โอ้ขอบใจมากจ้า
ข้าก็เคยโดนปล้นนะ
อืม
ข้าเคยโดนปล้นมาห้าร้อยเหมือนกันนะ
มีคนอยากได้รางวัลเท่าท่านน่ะ
โอ้
ใช่
ใช้ชีวิตไม่ต้องเร่งรีบ
ถือถือว่าเจ้าถือว่าเจ้าเป็นคนแรกในฮาร์ตแลนด์เลยนะจะบอกให้
โอ้ยขอบใจ
ที่เจ้าโดน
เอ้ย